สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพามาดูสวนมะพร้าวนะคะ น่ะเห็นไหมจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ว่าจักเดือนจักปีได้ปะเนี่ยเพราะว่าเบิ่งแหน่หญ้ารกอึ้งตึงอันนี้เราก็ลกหญ้าออกให้มันเด้อพี่น้อง อันทางพุ่นน่ะหญ้ารกอึ้งตึงอยู่ แล้วก็มีตัวปลูกใหม่พร้อมเด้อพี่น้องปลูกใหม่แต่อยู่ทางพุ่นจ้าอันนี้คือปลูกก่อนหน้านี้ที่เราใส่ ปุ๋ยเนาะจำได้บ่ นี่ ค่ะอันนั้นเพิ่นกำลังตัดหญ้า เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะจักหน่อย ให้เพิ่นตัดหญ้าทำความสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวสิถ่ายมาเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง แล้วก็จะมาบอกว่ามันกี่ปีแล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยนะจ๊ะ มะพร้าวของเราอันนี้ต้นปลูกเสริม อันนี้เราก็ปลูกเสริมเพิ่นมา สามสี่ต้น ต้นนี้ก็มันตายก็ปลูกเสริมต้นน้อยต้นใหญ่นี่คือปลูกพร้อมกันต้นนั้นใกล้ออกจันทร์ละมั้งนี่ต้นเนี้ย เพราะว่าแต่ว่าก็บ่ทันได้ไปเบิ่งพี่น้องเพราะว่าเราก็ได้มา เฮ็ดหญ้าเราก็ตัดอ้อยเฮ็ดหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาเฮ็ดหญ้าทำความสะอาดเดี๋ยวสิใส่ปุ๋ย รอบนี้ก็สิใส่ปุ๋ยให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเนาะค่ะ อันนี้คือเราเฮ็ดเป็นร่องเพื่อจะสูบน้ำใส่เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะในคลิปนี้เนาะ ก็จะเป็นยาวแหน่แต่ว่าก็ ฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดถูกหรือเฮ็ดผิดจั่งใดก็มาติชมได้จ้า เราก็เคยปลูกบักพร้าวคือกันเนาะ อันนี้ก็เป็นประมาณ4ไร่เนาะพี่น้องปลูกบักพร้าว อันนี้คือปลูกก่อน2ไร่ นะคะพี่น้อง ตัวนี้ปลูกก่อน10ไร่ อันตัวนี้จั่งเราก็ปลูกพี่น้อง ปลูกหว่าง ต้นฝนหว่างหั้นล่ะ นี่ซุมนี่ซุมน้อยนี่ ซุมนี่คือลงเพิ่มเนาะพี่น้อง อันนั้นก็ได้สระโครงการเราเนาะค่ะเนาะ ได้สระเพื่อจะมานี่แหละ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นร่องน้ำตอนแรกเฮ็ดเป็นสายน้ำหยด คิดว่าน้ำคือสิบ่พอย้านมันบ่งาม ก็เลยเฮ็ดใหม่พี่น้อง นี่ตัวสวนเล็กนะพี่น้อง ตัวนี้คือลงใหม่เพิ่งลง แล้วเดี๋ยวจะมาแจกแจงรายละเอียดให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ส้มไปซะก่อน เดี๋ยวรายละเอียดเราจั่งมาฟังกันเนาะพี่น้องเนาะ มันน่าสิได้ทำความสะอาดอีกหลายมื้อเลยแหละ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราไป อันนี้เป็น เพิ่งปลูก อันนี้เพิ่งปลูก ตอนนี้ทำการใส่ปุ๋ยขี้วัวนะจ๊ะ เนี่ยถังปูน1อันต่อ1ต้น บริเวณ สูงบนรถ นี่นะ นี่คือปุ๋ย หมักของเรา ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวของเรา อันนี้ต่อ1ต้น นั่นไง วิธีใส่ อ้อมต้นจังสีนะ แล้วก็จังสีนะ จังสีหนึ่ง
สอนเราประตูน่ะเรื่องน่ะ
ใส่ปุ๋ย
ตาย
นี่ใส่ ปุ๋ยขี้วัว ลงไป เอาไม่พอ ใส่อีก ต้นใหญ่ ต้นใหญ่แห้งเปียงนี่เนาะ ต้นใหญ่ก็ใส่หลายเติบ นี่ไง อันนี้ต้นปลูกใหม่ อันต้นนั้นจะเป็นสวนใหญ่ อันนี้จะเป็นสวนน้อย อันนี้มะพร้าวเขาก็ปลูก อันนั้นมะพร้าวปลูกได้ปีหนึ่ง ปีกว่าๆ ปีกว่าเนาะ อันนี้เขาก็ปลูกได้ประมาณบ่ทันได้พอปี โซนนี้ แต่ว่าโซนนี้จะปลูกได้ปี เดือนมีนาบ่เขาครบ2ปี เดือนมีนาจะครบ2เดือนมีนาก็ครบ2ปี ซุ่มใหญ่นี่ อันนี้คือบ่ถึงปี มะพร้าวบ่ทันถึงปี ลงเพิ่มอีก2ไร่ อันนั้น2ไร่ ลงเพิ่มต้นเล็กอีก2ไร่ วิธีใส่ปุ๋ยของเรา ก็จะมี ขี้วัว ถางหญ้าออก ถางหญ้าออก แล้วก็ใส่ขี้วัวลงไปนะจ๊ะ
บ่ฟังว่านี่
เราจะประกบฟางคือต้นใหญ่ แล้วค่อยใส่ปุ๋ย เกลือหมักเม็ก ลงไปด้วยให้มัน งาม เขาพางาม เขาพาใส่ อันนี้เป็นบักพร้าวซื้อพันธุ์จากบริษัท เขารับประกันต้นละ250พุ่นเด้ แต่ว่าให้ปลูก2ไร่ขึ้นไป นะคะ นี่พี่น้อง อย่าว่าบ่มักน้ำเด้ มันว่ามักน้ำอยู่ เลยสิสูบน้ำใส่บัดนี้ นี่ เริ่มสูบน้ำใส่แล้ว อันนี้จะเป็นต้น บ่ทันได้ถึง2ปี ปีกว่าๆ เดือนมีนา อันนี้เฮาก็เดือนกุมภา เดือนหน้า บักพร้าวปี 1 ปี 9 เดือน เอ้ย 1 ปี 11 เดือน อีกเดือนเดียวก็จะครบ 2 ปี เพราะว่า 3 ปีเป็นหมาก เดี๋ยวมารอลุ้นติดตามกันไปเรื่อยๆ อันนี้เพิ่งจะได้ 2 ปี แต่ว่าต้นสูงอะเด้ สูงสวยมาก สูบน้ำใส่ <coughs> สูบน้ำใส่ น้ำท่วม <laughs> สูบน้ำใส่ให้ท่วมไปเลย โอ้โห แบบสุดยอด ให้มันซุ่มไปเลย ให้มันสัดโดดีดง วางสั่นละ ต้นใหญ่มันสวยมาก ต้นเล็กก็กำลังสวย ถางหญ้าออก ปุ๋ยห้ามใส่ปุ๋ยเคมี ให้ใส่ปุ๋ยของบริษัท ปุ๋ยของบริษัทไม่ใช่ของเคมีนะ เพิ่นว่านะ ตอนแรกเพิ่นบอกว่าบ่ให้เอาเฟืองกบเลยเนาะ เพิ่นว่ากบได้ คร้านถางหญ้า แต่ว่ากบข้างนอก มาถ่าเบิ่งต้นใหญ่เอาเฟียงกบ ต้นน้อยก็สิเอาเฟียงกบ ถ่าเบิ่งผลลัพธ์